นายเกรียงศักดิ์เครือศรีผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รับมอบรางวัลการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน Sustainability Disclosure Awards ต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด ในงานประกาศผลของประชาคมการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยสถาบันไทยพัฒน์ ณ ห้องออดิทอเรียมชั้น ห้า หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครสถาบันไทยพัฒน์จัดตั้งประชาคมการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืน หรือ Sustainability Disclosure Community เพื่อช่วยองค์กรสมาชิก ยกระดับการเปิดเผยข้อมูลด้านความยั่งยืน ที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของกิจการ รวมทั้งตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกัน โดยได้ทำการประเมินสถานะการเปิดเผยข้อมูลองค์กรสมาชิกและมอบรางวัลเกียรติคุณ Sustainability Disclosure Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อเป็นการส่งเสริมองค์กรที่ดำเนินการเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืนต่อสาธารณะ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป้าหมายการพัฒนาองค์กรสู่ความยั่งยืนต่อไป